ขอโอกาสค่ะศีลห้าข้อสามกาเมค่ะ พอเป็นศีลแปดแล้วทำไมเป็นพรหมจริยา
ก็ศีลแปดมันต้องปฏิบัติให้ยิ่งกว่านั้นไง ในศีลห้านี่ก็จะพูดถึงเรื่องของประพฤติผิดในกาม ตรงนี้ก็เน้นไปในทางของไปเป็นชู้กับคนรักของคนอื่น อันนี้คือในศีลห้า คือไปแย่งคนรักของคนอื่นนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ส่วนข้อในอุโบสถแปดประการเนี่ย จะไม่ใช่เรื่องของเฉพาะไปแย่งคนรักละ ไปแย่งคนรักก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็เป็นรายละเอียดในนั้น แต่ละเอียดกว่าละ ข้อสามเนี่ยเห็นไหม พระหลานทั้งหลายละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติห่างไกล เว้นขาดจากเมถุนอันเป็นกิจของชาวบ้านจนตลอดชีวิต แม้เราก็ได้ทำอย่างเงี้ยตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งในวันนี้ คือจะต่างกัน จากในศีลห้ากับอันนี้ศีลอุโบสถ ศีลอุโบสถจะเข้มข้นกว่า ไม่ใช่แค่ว่าไปแย่งคนรักของคนอื่นอย่างเดียวละ กามในศีลห้าเนี่ยพุทธเจ้าเน้นไปการแย่งของรัก
เน้น เน้นอันเดียวค่ะ
แต่ถ้ากามที่มันกว้างกว่านั้นนะคือเห็นรูปด้วยตาก็ชอบละ มันไม่ใช่แค่คนละ
ค่ะ
อันนี้รวมไปถึงสิ่งของด้วย แต่ ถ้าพูดถึงในหมวดของกามเนี่ย เนี่ยมันจะมาเข้ากับศีลแปด
ค่ะ
ศีลแปดเนี่ยจะคุมหมดเลย
ค่ะ
เรื่องกามเนี่ย เมถุนก็จะเป็นเรื่องของมีเพศสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ รวมไปถึงการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อที่จะได้เกิดเป็นเทวดาด้วย อันนี้พระเจ้าก็จัดอยู่ในเมถุน เมถุนนี่ก็กว้าง ดังนั้นก็ถ้าพิจารณาศีลข้อสามนี่ก็ไม่ง่าย ในศีลแปดนะ เอ่อพระเวสสีเห็นไหม ที่เขารักษาศีลห้าก่อนอะ แล้วเขาก็เริ่มมางดมีเพศสัมพันธ์มีเมถุน แล้วก็มาทานหนเดียว เนี่ยเขาค่อยๆเห็นปะเขาฉลาดทำไง พอทำไปทำมาปุ๊บก็เลยบวช บวชเสร็จก็ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติธรรม ก็เป็นอรหันต์รูปหนึ่ง เห็นไหม เขาฉลาดประพฤติอะ เขาค่อยๆไปอะ
ขอโอกาสค่ะ ตอนนี้โยมก็ค่อยๆไปเหมือนกัน ก็ตั้งจิตไว้ว่าจะทานหนเดียว แล้วก็กิจทุกอย่างก็มีมีแต่เนี่ยข้อสามเนี่ยที่ว่ามันจะไม่สมบูรณ์อ่ะ
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้หรอกถ้าเรายังทำมาหากินอยู่ไม่ได้
ยังยังต้องค้าขายอยู่มัน
ใช่มันต้องถือพรหมจรรย์แล้วอ่ะ คำว่าพรหมจรรย์ตรงเนี้ย ประพฤติพรหมจรรย์นี่คือ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกามแล้วนะ ไม่ได้ทำมาหากินแล้วนะ เอ่อ ตัวอย่างคติกาละที่เป็นอุปถากพระเจ้ากัสสปะ เขาไม่ทำมาหากินเห็นไหม แต่เขาสามารถเลี้ยงดูมารดาบิดาเขาได้
ค่ะ
เห็นไหม
เขาไม่ค้าขายแต่เขาใช้แลกเปลี่ยนเขาไม่ใช้เงินทอง
อ่าเขาปั้นหม้อแล้วก็ไปแลกข้าวมากิน
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ค้าขาย
เขาไม่ค้าขาย
มันแล้วแต่ใครจะให้อะไรเท่าไหร่เขาก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ใช้ทองเงินด้วย
เขาไม่ใช้ทองเงินแล้ว
อืม
แต่โยมก็คิดว่าก็ค่อยๆไป ข้อไหนได้ก็คือได้แต่ข้อไหนยังไม่ได้ก็วางไว้ก่อนก็พยายาม
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
อันเตคิดว่าด้วยยุคสมัยนี้ การประพฤติพรหมจรรย์ของเรามันก็ยิ่งยากขึ้น ด้วยสิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมมันไม่เอื้อด้วย
ใช่ค่ะมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยเนี้ยทุกอย่างต้องซื้อขายกันหมดมันแลกเปลี่ยนเหมือนสมัยก่อนไม่ได้
ใช่ อ่า
ตอนโยมเด็กๆเนี่ยก็ยังมีการแลกเปลี่ยนนะเพราะแม่ทำไรเนี่ยเรามีผักคนทะเลเขาไม่มีผักเขาชอบผักแล้วก็เอาผักไปเขาก็ให้อาหารมาให้แล้วแต่ที่เขาจะให้คือเป็นการแลกเปลี่ยนไม่ต้องซื้อต้องขายแต่สมัยนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะเขาคิดเป็นว่าของคุณถูกของเราแพงคุณจะมาแลกเอาเปรียบกันอย่างเงี้ยมันก็แลกเปลี่ยนกันไม่ได้แล้ว
อ่า อ่า อืม ใช่คนเรามันไม่ค่อยมีศีล
ค่ะ
การที่จะทำเหมือนเมื่อก่อนมันก็ยากขึ้น
ยาก
อืม
ขอโอกาสค่ะ การที่จะบอกว่าศีลห้า บริสุทธิ์หรือยังก็ให้สังเกตตัวเองเอาว่าศีลแต่ละข้อของตัวเองเนี่ยสะอาดหมดจดขนาดไหน แล้วตัวเองก็จะบอกตัวเองได้เองงั้นนะครับ
ใช่
ถ้าศีลบริสุทธิ์ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราคิดจะนั่งสมาธิเดี๋ยวมันก็ได้ไปตามลำดับเองเนี่ยค่ะ
ใช่ ถ้าเป็นศีละของโสดาบันเนี่ย จะต้องเกิดอันนี้ขึ้นมาคือผู้ชิตเสหิ เป็นอิสระ คือถ้าคนที่รักษาศีลห้าเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยศีลของโสดาบันแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นการบังคับจิตใจตัวเองละ มันจะเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วคำว่าศีละมันแปลว่าธรรมชาติปกติ อย่างถ้าเราพยายามรักษาศีลข้อแรกอยู่อย่างเงี้ยชอบไปเบียดเบียนสัตว์แม้กระทั่งตัวเล็กๆอย่างเงี้ย แต่เรายังฝืนจิตฝืนใจทำอยู่เนี่ยอันนี้ยังไม่ศีละ แต่ถ้าศีละแล้วเนี่ยมันจะเป็นปกติแล้วมันจะไม่มีความคิดแม้ที่จะไปเบียดเบียนผู้อื่น แม้กระทั่งขโมยหรือประพฤติผิดในกามโกหก ดื่มสุรายาเมาพวกเนี้ย ศีลห้าจะต้องเป็นปกติธรรมชาติของโสดาบันแล้ว แต่ถ้าเรายังฝืนจิตฝืนใจทำอยู่เนี่ย อันนี้ยังไม่เป็นธรรมชาติ โสดาบันไม่ต้องระวังแล้วคือเขาจะเป็นธรรมชาติ ถ้าผู้ที่กำลังจะพัฒนาตัวเองขึ้นเป็นโสดาบันเนี่ยจะต้องระวังให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้รู้สรรเสริญด้วยแล้วก็ทิฏฐิไม่รูปคลำ ทิฏฐิไม่รูปคลำตรงนี้ก็คือไม่ต้องมีความคิดว่าศีลเราดีหรือยัง มันยังมีความสงสัยในศีลของตัวเองอยู่ไง แต่ถ้าโสดาบันแล้วเนี่ยเขาจะทิฏฐิไม่รูปคลำละ มันจะเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับละ แล้วก็เป็นไปเพื่อสมาธิด้วย เห็นปะอานิสงส์ของการมีศีลสมบูรณ์แล้วเนี่ยสมาธิจะเกิด มันจะเข้าสมาธิได้ง่ายขึ้น อันนี้คืออานิสงส์การรักษาศีล บทพยัญชนะตรงนี้ของโสดาบันนะยกมาให้ดู ศีลแปดเนี่ยก็ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ข้อห้ายังคงที่แต่ข้อสามจะเปลี่ยนนิดนึง ศีลข้อที่สามอรหันต์ทั้งหลาย ละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติห่างไกล เว้นขาดจากเมถุน อันเป็นกิจของชาวบ้านจนตลอดชีวิต ก็คือการมีเพศสัมพันธ์ เมถุนตรงเนี้ยนะอันเป็นกิจของชาวบ้านเนี่ย ส่วนละกรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติห่างไกลเนี่ย ตรงนี้ก็คุมยากอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ถืออุโบสถวันนี้อย่างโยมสมควรกับโยมสุขวันนี้ ก็จะแนะนำให้เขานั่งทานอาหารแบบไม่คุย พิจารณาอาหารอย่างแยบคายแล้วจึงทาน แล้วก็กลับไปบ้านแล้วพยายามอยู่คนเดียว ไม่คุยกับใคร หยุดงานวันนึงปิดโทรศัพท์ ไม่งั้นมันจะเป็นกรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ มันจะไม่บริสุทธิ์ แม้เราก็คือผู้ที่ถืออุโบสถเนี่ย ก็ได้ละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติห่างไกล เว้นขาดจากเมถุน อันเป็นกิจของชาวบ้าน ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งในวันนี้ แค่คืนหนึ่งกับวันหนึ่งทำไม่ได้ แม้ด้วยองค์อันนี้ เราก็ชื่อว่าได้ทำตามอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถก็จักเป็นอันเราเข้าจำแล้ว นี่มันถึงจะเป็นการเข้าจำอุโบสถจริงๆคือชื่อว่าเราเนี่ยได้ทำกิจเหมือนอรหันต์ละคืนหนึ่งกับวันหนึ่ง ดังนั้นโยมลองเทียบเคียงดูอะ อรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะต้องเป็นอย่างเงี้ยตลอดชีวิต แค่เราลองทำคืนนึงกับวันหนึ่งมันก็ยากแล้วนะ เดี๋ยวลองคิดดูดิการเข้าสู่มรรคผลนิพพานไม่ง่าย โอ้มันต้องบีบบังคับจิตมากๆเลย ต้องบังคับตัวเองให้มาก เพราะกิเลสอ่ะมันตามนอนเรามานานละดังนั้นพวกเราถึงต้องมาฝึกกันไง ส่วนข้อสี่ข้อห้าก็เหมือนกัน ที่อธิบายไปแล้ว ส่วนข้อหกเนี่ยอรหันต์ทั้งหลาย เป็นผู้ฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียว เว้นขาดจากการฉันในราตรีและวิกาลจนตลอดชีวิต แม้เราก็เป็นผู้บริโภคอาหาร วันหนึ่งเพียงหนเดียว เว้นจากการบริโภคในราตรีและวิกาลตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งในวันนี้ แม้ด้วยองค์อันนี้ เราก็ชื่อว่าได้ทำตามอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถจักเป็นอันเราเข้าจำแล้ว
ขอโอกาสค่ะ อย่างน้ำปานะ เอ่อที่ที่ว่าเว้น ยามวิกาล แล้วอย่างน้ำปานะนี่กลางคืนฉันได้ไหมคะกินได้ไหมคะ
ได้ คือ การทานตรงเนี้ยหมายถึงว่าทานอาหาร
อ๋ออาหารอย่างเดียว่ค่ะค่ะ
ใช แต่ที่จะทานได้นะคือน้ำปานะน้ำผลไม้น้ำนมถั่วเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำผึ้ง น้ำอ้อยได้ ข้อต่อไป อรหันต์ทั้งหลาย เว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้อง การประโคมดนตรี และการดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล คือในข้อเจ็ดเนี่ย พระองค์จะรวมการประโคมดนตรีการดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลเนี่ยรวมเข้าไว้กับการตกแต่งร่างกายด้วย แต่ถ้าเป็นศีลของสามเณรน่ะพระองค์จะแยกออกเป็นคนละข้อกัน เว้นขาดจากการทัดทรงประดับและตกแต่งกาย ด้วยดอกไม้ของหอมและเครื่องประเทืองผิวอันเป็นฐานะแห่งการแต่งตัวจนตลอดชีวิต อันนี้ของอรหันต์นะ แม้เราก็เว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้องการประโคมดนตรี และการดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล เว้นขาดจากการทัดทรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมและเครื่องประเทืองผิว อันเป็นฐานะแห่งการแต่งตัว ตลอดคืนหนึ่งกับวันหนึ่งในวันนี้ แม้ด้วยองค์อันนี้เราก็ชื่อว่าได้ทำตามอรหันต์ทั้งหลาย ทั้งอุโบสถก็จักเป็นอันเราเข้าจำแล้ว ข้อต่อไป ข้อสุดท้าย อรหันต์ทั้งหลายละการนั่งและนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ ตรงเนี้ยทำให้เราเข้าใจผิดคำว่าสูงใหญ่เนี่ย ก็หลายคนก็มาถามว่า งี้นอนบนเตียงได้ไหม ไอ้คำว่าสูงใหญ่ตรงเนี้ยมันเป็นภาษาไทยที่เขาแปลมา ถ้าเป็นภาษาบาลีเนี่ย ความหมายน่าจะหมายถึงว่าที่นั่งที่นอนที่มันวิจิตรอลังการอะ เท้าเตียงมีรูปสัตว์ร้ายอย่างเงี้ยรูปสิงโตรูปเสือ ที่นอนสวยๆ ที่นอนยัดนุ่นอย่างเงี้ย อ่าอันนี้พระองค์ไม่อนุญาตให้ภิกขุนอนที่นอนยัดนุ่น พอเรารู้สึกว่าเรานอนไปแล้วเนี่ยแล้วเราขี้เกียจอ่ะอันเนี้ยคือกิเลสมันเกิดละ อย่างภิกขุพระองค์ก็อนุญาตให้ทำเตียงทำตั่งได้เหมือนกัน แต่ต้องมีความสูงไม่เกินเท่าไหร่พระองค์ก็บัญญัติไว้ อันนี้เรื่องอุโบสถแปดประการเนาะ